25 ดาวตกคู่ผีเสื้อ เม่งแชหุนตาทอแววนิยมเลื่อมใส ผ่านไปเนิ่นนานค่อยทอดถอนใจยาวกล่าวว่า ท่านทราบว่าข้าพเจ้ามาฆ่าท่านแต่ยังรั้งข้าพเจ้าไว้ เล่าแป๊ะผงกศีรษะ เม่งแชหุนกล่าวว่า เนื่องเพราะท่านทราบดีข้าพเจ้าไม่สามารถฆ่าท่าน เล่าแป๊ะยิ้มพลางกล่าวว่า หากแม้นมีสาเหตุเพียงนี้เท่านั้นตอนนี้ท่านคงจบชีวิตไปแล้ว ยังมีสาเหตุใดอื่นอีก เล่าแป๊ะกล่าวว่า เนื่องเพราะเราต้องการบุคคลเยี่ยงท่าน ท่านเมื่อยินยอมฆ่าเราให้กับบุคคลอื่น ย่อมสามารถฆ่าบุคคลอื่นให้กับเรา ท่านแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ กระทั่งเราท่านยังกล้าฆ่ายังมีผู้ใดไม่กล้าฆ่า การฆ่าคนพึงมีกำลังขวัญผู้ที่มีกำลังขวัญอย่างแท้จริงมีไม่มากนัก เม่งแชหุนกล่าวว่า ท่านคิดซื้อข้าพเจ้า บุคคลอื่นสามารถซื้อท่านเราก็สามารถ ราคาของเรายังเสนอสูงกว่าบุคคลอื่นอีก เม่งแชหุนกล่าวว่า ท่านทราบว่าเป็นผู้ใดใช้ข้าพเจ้ามาฆ่าท่าน เรื่องที่เราทราบอย่างน้อยยังมากกว่าที่ท่านคาดคิดไว้ ท่านเมื่อทราบยังปล่อยให้คนทรยศมีชีวิตอยู่ มันมีชีวิตอยู่ยังมีประโยชน์กว่าตกตาย มีประโยชน์อันใด ให้คนทรยศนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อประทุษร้ายท่าน เล่าแปะกล่าวว่า มันเมื่อสามารถทรยศเรา ย่อมสามารถทรยศต่อบุคคลอื่นเช่นกัน ดวงตาท่านแฝงรอยยิ้มอันเยือกเย็นกล่าวต่อช้าๆทุกผู้คนล้วนมีคุณค่าให้ใช้สอย ปัญหาอยู่ที่ท่านรู้จักใช้หรือไม่ เม่งแชหุนกล่าวว่า ท่านต้องการให้มันทรยศต่อผู้ใด อาศัยมันเพียงลำพังยังไม่กล้าทรยศต่อเรา มันทั้งไม่มีความสามารถใหญ่หลวงปานนี้ ทั้งไม่มีกำลังขวัญกล้าเพียงนี้ เม่งแชหุนฉุกใจคิดกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่ามันยังมีคนสมรู้ร่วมคิด ท่านต้องการให้มันบ่งบอกว่าคนสมรู้ร่วมคิดเป็นใคร ไม่ต้องให้มันบ่งบอก จะช้าเร็วเราย่อมดูออกได้ เม่งแชหุนเพ่งตามองท่านพลันทอดถอนใจยาวกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้านับว่าเชื่อถือเรื่องราวประการหนึ่ง เรื่องอันใด ท่านที่สามารถมีศักดิ์ฐานะเช่นวันนี้ ไม่ใช่พึ่งพาโชควาสนาถ่ายเดียวที่มีชีวิตอยู่ถึงบัดนี้ ก็ไม่เพียงพึ่งพาโชควาสนา เล่าแปะยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ดังนั้นท่านหากติดตามอยู่ร่วมกับเราประกันว่าไม่เสียเปรียบ อย่างน้อยยังสามารถเรียนรู้เรื่องราวมากหลาย อย่างน้อยสามารถมีชีวิตยาวนานกว่านี้ ท่านเลือกเฟ้นได้ชาญฉลาดจริงๆ ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าที่เปลี่ยนความตั้งใจไม่ฆ่าท่านเพราะเพื่อสังกัดต่อท่าน ท่านไม่ใช่ ไม่ใช่ เล่าแปะรู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า อย่างนั้นท่านเพราะเพื่ออะไร ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านปล่อยข้าพเจ้าไป เล่าแปะหัวร่อแล้วกล่าวว่า ท่านครุ่นคิดไร้เดียงสาไปแล้ว ท่านอาศัยอะไรเข้าใจว่าเรายินยอมปล่อยให้ท่านไปจากสถานที่นี้ เราหากไม่สามารถใช้ท่านไหนเลยปล่อยให้บุคคลอื่นใช้สอยท่านได้ เพราะธิดาท่าน รอยยิ้มบนใบหน้าเล่าแปะพลันชะงักค้าง ตาทอประกายขุ่นแค้นกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เราไม่มีธิดาแต่แรกแล้ว เม่งแชหุนกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบท่านไฉนไม่ยอมรับนางเป็นธิดาท่าน ข้าพเจ้าเพียงทราบเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าท่านคิดอย่างไรนางยังเป็นธิดาของท่าน สายเลือดย่อมข้นกว่าน้ำมันเพ่งมองเล่าแปะแน่วนิ่งแววโทสะของเล่าแปะแม้น่ากลัวแต่มันปราศจากท่าทีประหวั่นพรั่นพรึงแม้แต่น้อยกล่าวต่อ มีเรื่องบางประการไม่ว่าผู้ใดก็ไม่มีปัญญาแปลเปลี่ยนกลับกลายกระทั่งท่านก็ไม่สามารถ เล่าแปะกำหมัดแนบแน่นกล่าวว่า นางมีความสัมพันธ์ใดกับท่าน ข้าพเจ้ายินยอมเป็นสามีของนาง เล่าแปะพลันรวบคว้าปกเสื้อเม่งแฉหุนไว้กล่าวเสียงเกรี้ยวกราด อย่างนั้นเราจะให้ท่านตายเพราะนาง ข้าพเจ้าไม่คิดตายเนื่องเพราะข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่เพื่อนาง นางก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อข้าพเจ้า ท่านหากฆ่าข้าพเจ้าต้องสำนึกเสียใจแน่นอน เล่าแปะเขม้นมองเม่งแฉหุนเส้นเอ็นบนหน้าผากโปนโตขึ้นกระชากเสียงว่า สำนึกเสียใจ ตอนที่เราฆ่าคนไม่เคยสำนึกเสียใจมาก่อน ดวงตาเม่งแชหุนเปี่ยมประกายจริงใจ ปราศจากแววประหวั่นพรั่นพรึง อาจบางทีสืบเนื่องจากความจริงใจจึงไม่หวั่นไหวพรั่นพรึงกล่าวว่า ท่านปราศจากบุตรชายแล้วนางเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเพียงส่วนหนึ่งเดียวของท่าน เล่าแปะตวาดว่า ท่านกล้ากล่าวคำพูดเยี่ยงนี้ต่อหน้าเรา เนื่องเพราะข้าพเจ้าทราบท่านเป็นคนเคารพเหตุผล ดังนั้นไม่ต้องการหลอกลวงท่าน เล่าแปะถามว่า ท่านรู้จักนางเป็นเวลานาน ไม่นาน ท่านทราบหรือไม่ว่านางเป็นคนเยี่ยงไร ไม่ว่านางเป็นคนเยี่ยงไรข้าพเจ้าเพียงทราบว่าข้าพเจ้ารักนาง การก่อนนางเม่งแชหุนตัดบทว่า ชะตาชีวิตเมื่อการก่อนของนางน่าคับแค้นข้าพเจ้าภายหน้ายิ่งสมควรดีต่อนาง อย่าว่าแต่เรื่องเมื่อการก่อนล้วนผ่านพ้นไปแล้วข้าพเจ้าไม่ต้องการทราบ เล่าแปะพลันคลายมือจากการยึดกุม ประกายขุ่นแค้นในดวงตาสลายคลายสิ้น ท่านคล้ายชราภาพลงอย่างกระทันหันมากนัก กล่าวอย่างสะทกสะท้าน ท่านไม่ได้กล่าวผิด เราปราศจากบุตรชายแล้วนางเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเพียงหนึ่งเดียวของเรา ดังนั้นท่านสมควรให้นางและบุตรชายของนางมีชีวิตอย่างสุขสม เล่าแปะพันขบกรามกรอดกล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าผู้ใดเป็นบิดาของทารกนั้น ข้าพเจ้ามิทราบและไม่นำพา ท่านไม่นำพาจริงๆ เม่งแชหุนกล่าวว่า ข้าพเจ้าเมื่อยินยอมเป็นสามีของนางก็ยินยอมเป็นบิดาของบุตรชายนาง มันเพ่งมองเล่าแปะเน้นเสียงทีละคำกระทั่งข้าพเจ้ายังยินยอมให้อภัยนาง ท่านไฉนไม่ยินยอม เล่าแปะก้มศีรษะลง ดวงตาทอแววปวดร้าวพึมพำว่า เราเพียงแค้นนางที่ยืนกรานไม่ยอมบอกว่าบิดาของทารกเป็นใคร ทุกผู้คนล้วนมีความคับแค้นยากจะกล่าว อย่าว่าแต่นี่ความจริงเป็นเรื่องบีบคั้นจิตใจนาง อาจบางทีกระทั่งนางเองยังไม่ปรารถนาคำนึงถึง ท่านผู้เป็นบิดาใหญ่ต้องคุกคามนาง เล่าแปะเงียบงันอีกเนิ่นนานพลันถามว่า ตอนนี้นางมีความเป็นอยู่อย่างไร นางนับว่ายังมีชีวิตอยู่ อาจบางทีเนื่องเพราะนางเป็นธิดาของเล่าแปะ จึงสามารถกล้ำกลืนมีชีวิตถึงบัดนี้ เล่าแปะพลันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ท่านสามารถทำให้นางมีชีวิตอย่างสุขสมจริงๆข้าพเจ้าต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ เล่าแปะทอดถอนใจยาวกล่าวอย่างสะทกสะท้อน อาจบางทีเราชราแล้วจริงๆ ผู้ชรามักใจอ่อน ท่านจับจ้องมองเม่งแชหุนประกายตาค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนนุ่มนวล เล่าแปะดูออกว่าบุรุษหนุ่มนี้เป็นบุคคลที่ควรค่ากับการเชื่อถือ ขอเพียงกล่าวจากปากต้องปฏิบัติตาม ท่านคล้ายพบเห็นความหวังรำไรจากบุรุษหนุ่มผู้นี้ จะอย่างไรเรายังมีธิดานางหนึ่งยังมีผู้สืบสายเลือด เล่าแปะพลันกุมมือเม่งแชหุนแนบแน่นกล่าวว่า เจ้าหากต้องการนางจริงๆเราก็มอบนางให้กับเจ้า ท่านพลันแปลเปลี่ยนคำเรียกหาเม่งแชหุน แสดงว่าให้ความไว้วางใจฝ่ายตรงข้ามยิ่งขึ้น เม่งแชหุนรู้สึกมีเลือดลมขุมหนึ่งพุ่งขึ้นถึงลำคอ น้ำตาระอุอุ่นแทบทะลักจากเบ้า ผ่านไปเนิ่นนานจึงสามารถกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่สร้างความผิดหวังแก่ท่าน เจ้ายังต้องการอันใดอีก เมื่อมีนางข้าพเจ้าก็พึงพอใจแล้ว ดวงตาเล่าแปะปรากฏรอยยิ้มอันอบอุ่นนุ่มนวลกล่าวว่า เจ้าตระเตรียมนำนางไปที่ใด เม่งแชหุนครุ่นคิดเล็กน้อยไม่ทันกล่าววาจาเล่าแปะก็กล่าวอีกว่า เรามุ่งหวังเจ้านำนางไปให้ไกลโขยิ่งไกลยิ่งประเสริฐเนื่องเพราะ สีหน้าท่านเคร่งขรึมสำรวมลงกล่าวต่อ สภาพการในที่นี้ยิ่งมายิ่งอันตราย เราไม่มุ่งหวังให้พวกเจ้าพาตัวเข้ามายังสถานที่นี้ เม่งแชหุนมองดูเล่าแปะ มองดูรอยย่นบนใบหน้าและแววหมกมุ่นกังวลในดวงตาของท่าน จิตใจพลันบังเกิดความรู้สึกยากบรรยายประการหนึ่ง จะอย่างไรเล่าแปะเป็นชายชราผู้หนึ่ง มีหนำซ้ำโดดเดี่ยวเดียวดายกว่าที่มันคาดคิดไว้มากนัก เม่งแชหุนพลันบังเกิดความรู้สึกอันพิเศษพิสดารต่อชายชราท่านนี้ ระหว่างบุคคลทั้งสองคล้ายมีความผูกพันอันประหลาดล้ำชนิดหนึ่ง บันดาลให้ทั้งสองเปลี่ยนเป็นห่วงใยกังวลกันและกันขึ้นมา เนื่องเพราะเม่งแชหุนเป็นสามีของธิดาท่านแล้ว เม่งแชหุนอดกล่าวมิได้ อาศัยท่านเพียงลำพัง สามารถรับสถานการณ์ได้ เล่าแปะยิ้มพลางกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องกังวลเรา เรารับมือมาเป็นเวลานานทั้งรับมือได้ดี การก่อนผิดแผกไป การก่อนท่านมีสหายมากหลายตอนนี้ เล่าแปะกล่าวว่า เราก็เป็นนักพนันคนหนึ่ง นักพนันที่แท้ไม่เคยพนันจนหมดตัว มาดว่าตอนที่บุคคลอื่นเข้าใจว่ามันสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว แท้ที่จริงมันจะมากจะน้อยยังมีเขาพนันหลงเหลืออยู่ ท่านแย้มยิ้มแล้วกล่าวเสริมขึ้น เนื่องเพราะมันยังต้องการพลิกตัวฟื้นทุน เม่งแชหุนก็ยิ้มแล้วกล่าวว่า ขอเพียงวงพนันไม่เลิกราย่อมมีโอกาสพลิกตัวฟื้นทุน เล่าแปะกล่าวว่า มาดว่าการพนันวงนี้เลิกรา ยังมีวงพนันอีกวงหนึ่ง นักพนันที่แท้จริงสามารถเสาะหาวงพนันเล่นได้ตลอดเวลา ท่านตบไหล่เม่งแชหุนกล่าวต่อ น่าเสียดายที่เจ้าไม่อาจพนันร่วมกับเรา เม่งแชหุนถามว่าเพราะเหตุใด เนื่องเพราะเจ้าเป็นบุตรเขยเราแล้ว ไม่มีผู้ใดต้องการให้บุตรเขยตนเป็นนักพนัน บุตรเขย นี่เป็นวลีอันพิเศษพิสดารเคลือบแฝงความหมายอันพิสดารล้ำประการหนึ่ง เรื่องราวในโลกก็แปลเปลี่ยนอย่างประหลาดพิสดารนัก เม่งแชหุนไหนเลยคาดคิดมาก่อน ว่ามันจะกลับกลายเป็นบุตรเขยของเล่าแปะ สายลมยะเยียบกว่าเดิม ที่แท้ม่านวิการคลี่คลุมพระสุธาแล้ว ในใจเม่งแชหุนกลับเปี่ยมความอบอุ่น ที่แท้ชีวิตมนุษย์หาได้โหดเหี้ยมอำมหิตดังที่มันเคยคาดคิดไว้ไม่ เล่าแปะกล่าวว่า นางกำลังรอคอยเจ้ากระมัง เม่งแชหุนผงกศีรษะรับ มีคนกำลังรอคอยนับเป็นความรู้สึกที่พิเศษพิสดารล้ำลึก เม่งแชหุนรู้สึกลำคอทั้งวาบหวามทั้งอุ่นระอุ สร้างความตีบตันจนกระทั่งคำพูดยังไม่อาจเปล่งจากปากได้ เล่าแปะกล่าวอีกว่า อย่างนั้นเจ้ารีบไปเถอะ เราจะส่งเจ้าออกไป ท่านพลันยิ้มอีกครากล่าวว่า ไม่ว่าเจ้านำนางไปที่ใดเราเพียงมุ่งหวังให้เจ้ารับปากเราประการหนึ่ง ท่านบอก เล่าแปะกุมมือเม่งแชหุนแนบแน่นกล่าวว่า รอจนเจ้ามีบุตรชายของตนเองให้นำนางกลับมาพบเรา เส้นทางยืดยาวยิ่งในความมืดมนอนธการยิ่งไม่ทราบทอดถึงที่ใด เล่าแปะมองดูเงาหลังเม่งแชหุนหวนนึกถึงผู้เป็นธิดาอดทอดถอนใจไม่ได้ หนุ่มสาวทั้งสองยังมีวิถีทางอันยืดยาวจริงๆท่านเพียงมุ่งหวังครั้งนี้เม่งแชหุนและเซี่ยวเตียบอย่าได้หลงเดินทางผิด มาดแม้นจิตใจเล่าแปะเปี่ยมความสะทกสะท้อนแต่ไม่ได้ครุ่นคิดเนิ่นนานนัก เนื่องเพราะท่านเองก็มีเส้นทางที่ต้องเดิน เส้นทางช่วงนี้ยังลำเค็ญอันตรายกว่าวิถีทางของเม่งแชหุนและเซี่ยวเตียบอีก เล่าแปะหันกายกลับไม่เห็นขยับกายทำท่าก็พุ่งว่าไปสามวา ภายในอุทยานเริ่มจุดโคมไฟขึ้น ท่านพุ่งปราดผ่านพุ่มไม้ดอกข้ามสะพานน้อยในเวลาชั่วพริบตา ในห้องพักของเล็กบวงเทียนก็จุดโคมไฟแต่หน้าต่างกลับปิดสนิท เล่าแปะทราบแต่แรกแล้วว่าเล็กบวงเทียนเป็นคนทรยศ บนหน้าต่างกระดาษสีเหลืองเลือนสลัวปรากฏเงาร่างสูงโปร่งของเล็กบวงเทียน มันยืนแน่วนิ่งคล้ายกำลังรอคน ใช่ว่ากำลังรอข่าวจากเม่งแชหุนหรือไม่ เล่าแปะไม่ได้เคาะประตู ท่านเมื่อตกลงใจก็ไม่รอคอยอีก30 ปีมานี้เล่าแปะไม่เคยเปิดโอกาสให้ผู้ใดลงมือก่อน ท่านรู้ซึ้งถึงเหตุผล ชิงลงมือเข้มแข็งกว่าเป็นอย่างดี เล่าแปะพลันลอยตัวขึ้นโถมร่างใส่หน้าต่างกระดาษดุจประกายไฟ เสียงโครมเมื่อหน้าต่างถูกทะลวงทลายร่างของเล่าแปะพุ่งทะลวงเข้าไป จากนั้นท่านตะลึงลานกับที่ เล็กบ่วงเทียนไม่ใช่ยืนอยู่ หากแต่ถูกห้อยแขวนไว้ เชือกเส้นหนึ่งคล้องรอบคอเล็กบ่วงเทียนแขวนร่างมันอยู่ใต้คานขวางเก้าอี้ที่รองรับเท้าถูกเตะกระเด็นไปไกลโข เล่าแปะยื่นมือทาบทรวงอกมัน พบว่าตลอดทั้งร่างเย็นเยียบ เย็นเยียบราวกับลูกกลมเหล็กของมัน ลูกกลมเหล็กคู่ที่ไม่เคยห่างจากมือมันตลอดมา ตอนนี้วางอยู่บนโต๊ะใต้ลูกกลมเหล็กทับกระดาษแผ่นหนึ่ง อักษรบนกระดาษหวัดยุ่งเหยิงยิ่ง ท่านเมื่อไม่ตายเราก็ขอตาย ไม่มีถ้อยคำอื่นอีกมีเพียง8คำนี้เอง จะอย่างไรมันยังไม่ได้ขายผู้อื่นกลับขายตนเอง แผนการมันแม้รอบคอบรัดกุมแต่ยังคำนวณพลาดผิดประการหนึ่ง มันลืมเลือนใคร่ครวญถึงน้ำใจไมตรีระหว่างคนสองคน อาจบางทีสาเหตุที่แผนการร้ายของบุคคลจำนวนมากประสบความล้มเหลวเพราะลืมเลือนคำนวณถึงความนี้ น้ำใจไมตรีระหว่างคนต่อคนความจริงเป็นสิ่งที่ไม่มีปัญญาคาดคำนวณได้ แต่สามารถตัดสินทุกสรรพสิ่ง เปลี่ยนแปลทุกสรรพสิ่ง เพราะเหตุนี้มโนธรรมสถิตในจิตใจคนชั่วนิรันดร์ แผนการร้ายล้วนล้มเหลว เล่าแปะเงยหน้าขึ้นมองดูใบหน้าที่บิดเบี้ยวปั้นยากของเล็กบ่วงเทียน คล้ายยังคิดถามไถ่เรื่องราวใด น่าเสียดายที่ปลายลิ้นเล็กบ่วงเทียนปลิ้นออกจากปากไม่มีปัญญาบ่งบอกความลับใดอีก ลุกเฮียงชวงไม่ทราบมาถึงนอกหน้าต่างตั้งแต่เมื่อใด สีหน้าปรากฏแววตื่นเต้นตระหนก มันพอได้ยินเสียงหน้าต่างถูกทะลวงทลายก็รุดมาในบัดดล ไม่ว่าภายในอุทยานเกิดเหตุผิดปกติใด มันจะรุดถึงที่เกิดเหตุทันที ดังนั้นเล่าแปะไม่ต้องเหลียวหน้าไปก็ทราบว่ามันมาแล้ว พลันกล่าวว่า เจ้ากำลังคิดอะไร ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ข้าพเจ้ากำลังคิด มันไม่คล้ายเป็นคนอัตวินิบาตกรรม ยังมีเล่า มันก็ไม่คล้ายเป็นคนทรยศ มันเป็นคนทรยศ แต่ไม่อัตวินิบาตกรรม ท่านชมชอบความคิดเห็นของบุคคลอื่น จากนั้นท่านค่อยสรุปท้าย นี่คือข้อสรุปของเล่าแปะ ข้อสรุปของท่านน้อยครั้งจะพลาดผิด ลุกเฮียงชวงสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บกล่าวว่า เป็นผู้ใดฆ่ามัน เล่าแปะไม่ตอบคำโดยตรงกล่าวช้าๆ ตอนที่เราใช้มันไปเสาะหาเอ็กเชียมเล้งก็ทราบว่ามันขายเราแล้ว ลุกเฮียงชวงไม่กล้าถามอีกได้แต่รับฟัง เล่าแปะกล่าวว่า เนื่องเพราะข่าวการหายสาบสูญของเอ็กเชียมเล้งไม่บังควรถูกบุคคลภายนอกล่วงรู้ แต่เจ้าหมื่นอินทรีคล้ายทราบก่อนเราอีก แสดงว่าคนฝ่ายเราถ่ายทอดบอกต่อมัน ตอนนี้ในวงนักเลงมีคนทราบเรื่องนี้ไม่น้อยแล้ว เนื่องเพราะเล็กบ่วงเทียนแพร่งพรายข่าวนี้ต่อเจ้าหมื่นอินทรี เจ้าหมื่นอินทรีจึงกระจายออกไปให้ชนชาวบูลิมทราบว่าเล่าแปะโดดเดี่ยวเดียวดายไร้ผู้ช่วยเหลืออีก ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดไม่ถึงมันจะเป็นโจรทรยศ ดังนั้นไม่เคยระแวงสงสัยมันมาก่อน เล่าแปะแค่นหัวร่อกล่าวว่า แต่เล็กบ่วงเทียนเพียงควรคู่กับการเป็นคนประสานงานไม่มีศักดิ์ศรีเป็นจอมบงการ ดังนั้นจอมบงการจึงฆ่าปิดปากมัน เล่าแปะผงกศีรษะ ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ผู้ที่สามารถคุกคามมันอัตวินิบาตกรรมมีไม่มากนัก หรือเจ้าหมื่นอินทรีสามารถ เล่าแปะพลันตัดบทว่า เจ้าไปตระเตรียมพิธีศพของเล็กบ่วงเทียน พิธีการยิ่งมโหฬารยิ่งประเสริฐ ลุกเฮียงชวงรู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า พิธีศพของบุคคลเยี่ยงนี้ใหญ่ต้องมโหฬารด้วย เล่าแปะหันกายเดินออกไป เดินถึงหน้าประตูจึงกล่าวอย่างเฉื่อยชา เนื่องเพราะมันเป็นสหายเรา วงนักเลงล้วนเชื่อมั่นเรื่องราวประการหนึ่ง เล่าแปะมีสหายมากหลาย สหายทุกคนล้วนสัตย์ซื่อจงรักต่อท่าน ไม่มีผู้ใดกล้าทรยศเล่าแปะมาก่อน ฟ้าสางสว่างแล้ว ไม่ว่ารัตติกาลยาวนานปานใดต้องมีเวลารุ่งสางสว่าง อาทิตย์ยามเช้าสดใสราวต้นหญ้าที่เพิ่งปลิดลงมา สายลมโชยต้องร่างบันดาลให้ผู้คนที่บังเกิดความเกียจคร้านคล้ายกลับคืนสู่ฤดูใบไม้ผลิ เม่งแชหุนนั่งนิ่งไม่เคลื่อนไหว แต่จิตใจกลับลอยละล่องรู้สึกตนเองแจ่มใสดุจอาทิตย์อรุณ อิสระเสรีดั่งสายลม มันกุมมือเซี่ยวเตียบ ปรารถนาใคร่ร่ำร้องตะโกนก้องว่า ตอนนี้พวกเราสามารถไปยังทุกถิ่นฐานแล้ว เพศภัยอันตรายอุปสรรคขวากหนามล้วนล่วงลับผ่านพ้น ตอนนี้อรุโณทัยลอยอยู่เหนือศีรษะมัน เซี่ยวเตียบแอบอิงกับหัวไหล่มันทารกชายหลับไหลอยู่ข้างกายนาง โลกทั้งโลกแทบเป็นของพวกมัน ท่านคิดไปที่ใดก็ไปอย่างที่นั้นขอเพียงท่านบอกมาพวกเราจะออกเดินทางในบัดดล เซี่ยวเตียบพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดบอกต่อท่านประการหนึ่งแต่แรก ข้าพเจ้าหาใช่สามารถไปทุกแห่งหนไม่ เพราะเหตุใด เซี่ยวเตียบเพ่งตาไปสุดแสนไกล ความคิดอ่านคล้ายเตลิดถึงที่ไกลโพ้นกล่าวเสียงอ้อยอิง เนื่องเพราะ บิดาข้าพเจ้า ท่านไม่มีวันคาดคิดออกว่าบิดาข้าพเจ้าเป็นใคร อ้อ ข้าพเจ้าไม่ได้บอกชาติกำเนิดต่อท่านเนื่องเพราะชื่อเสียงท่านผู้เฒ่าไม่ดีนัก ท่านก็ไม่เคยถามไถ่ เม่งแชหุนยิ้มพลางกล่าวว่าที่ข้าพเจ้ารักคือท่าน หาใช่บิดาท่าน ไม่ว่าบิดาท่านเป็นใครหามีความสำคัญไม่ แต่ท่านผู้เฒ่าผิดแผกแตกต่าง ท่านผู้เฒ่าหากสอบพบเราต้องไม่อนุญาตพวกเรามีชีวิตอยู่อย่างสุขสม เม่งแชหุนยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าหากบอกต่อท่านว่า บิดาท่านอนุญาตข้าพเจ้าแล้วเล่าท่านเชื่อหรือไม่ เสี่ยวเตียบพลันเหลียวขวับมาจับจ้องมองเม่งแชหุน ดวงตาทอประกายตื่นเต้นลิงโลดอยู่หลายส่วน แฝงแววไม่เชื่อถืออยู่หลายส่วนพลันสั่นศีรษะกล่าวว่า ต่อให้ท่านผู้เฒ่าอนุญาตผู้อื่นก็ไม่ยินยอม ผู้อื่นเป็นใคร เสี่ยวเตียบก้มศีรษะลงขบริมฝีปากโดยแรง เม่งแชหุนย่อมทราบนางหมายถึงผู้ใด ชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าวช้าๆข้าพเจ้าพบพานบิดาท่านแล้ว เสี่ยวเตียบกล่าวอย่างตื่นเต้น ท่านพบพานท่านผู้เฒ่าจริงๆท่านผู้เฒ่าไม่ใช่บุคคลน่าสะพรึงกลัวและไม่ได้ไร้น้ำใจดังที่ท่านคาดคิด เพียงแต่ ดวงตาเสี่ยวเตียบพลันทอประกายตัดพ้อตำหนิสอดคำขึ้น เพียงแต่ท่านผู้เฒ่าขับไล่ธิดาตนเองออกมา เพียงเพราะธิดาท่านผู้เฒ่าถูกข่มเหงรังแกคลอดเด็กทารกที่ไม่อาจพบพานผู้คนออกมา ดวงตานางเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ เม่งแฉหุนไม่อาจตัดใจคุกคามนาง แต่มันก็เป็นผู้คนในที่สุดอดกล่าวมิได้ ท่านไฉนไม่ยอมบอกต่อบิดาท่านว่าเป็นผู้ใดข่มเหงรังแกท่าน ท่านไฉนไม่ยอมบอกต่อท่านผู้เฒ่าว่าบิดาของเด็กทารกเป็นใคร เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่อาจบอกตลอดกาล เพราะเหตุใด เสี่ยวเตียบพลันยกมือปิดหน้ากล่าวว่า วิงวอนท่านอย่าได้คุกคามข้าพเจ้า เฉกเช่นกับที่บิดาบีบคั้นข้าพเจ้า เม่งแฉหุนกำหมัดแนบแน่น จากนั้นคลายออกหัวร่อพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่บีบคั้นคุกคามท่านแต่คนผู้นั้น หรือมันยังไม่ยอมปล่อยปละละเว้นท่าน เสี่ยวเตียบผงกศีรษะปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่บังควรชักนำความยุ่งยากแก่ท่าน เนื่องเพราะมันต้องสืบเสาะพวกเราจนพบ มิเพียงไม่ปลดปล่อยข้าพเจ้าทั้งยังไม่ละเว้นท่าน อย่างนั้นพวกเราจะไม่ให้มันสืบเสาะพบ เสี่ยวเตียบเงยหน้าอีกครากล่าวว่าเป็นความจริง ท่านยินยอมหลบเลี่ยงจากการประจันหน้ากับมันจริงๆนางทราบดีว่าหากให้บุรุษผู้หนึ่งหลบเลี่ยงเร้นกายเป็นเรื่องปวดร้าวปานใด โดยเฉพาะลูกผู้ชายเช่นเม่งแฉหุน นางแทบไม่ยินยอมเชื่อมันสามารถกล้ำกลืนความคับแค้นปานนี้ได้ เม่งแฉหุนยื่นมือออกรั้งร่างอ่อนแอนของนางมาในอ้อมอกยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าไฉนไม่ยินยอม คนผู้หนึ่งพอพบพานสุนัขบ้าต่างก็หลบหลีกเลี่ยงหนีทั้งสิ้น แต่ทว่า เม่งแฉหุนยกมือปิดปากนางกล่าวว่า มาดว่าพวกเราถูกมันสอบพบ มาดว่าพวกเราไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนต้องจบสิ้นชีวิต แต่อย่างน้อยพวกเราก็ผ่านชีวิตอันสุขสมมา ท่านยังจดจำวาจาที่เคยกล่าวไว้หรือไม่ เซี่ยวเตียบฉุกใจคิดกล่าวว่า ท่านหมายถึงผีเสื้อ เป็นผีเสื้อ ชีวิตของผีเสื้อแม้เปราะบางแต่ท่านยินยอมเป็นผีเสื้อหรือเป็นเต่าพันปี เซี่ยวเตียบหัวร่อแล้วล้มเข้ามาในอ้อมอกมัน สายลมฤดูใบไม้ร่วงม้วนพัดใบไม้ร่วงลอยขึ้น มาดแม้นเป็นฤดูใบไม้ร่วงแต่ทั้งสองคล้ายเห็นผีเสื้อคู่หนึ่ง โบยบินอยู่ท่ามกลางใบไม้ร่วง มันอิสระเสรีกระไรปานนั้น สวยงามกระไรปานนั้น กระทั่งใบไม้แห้งเหี่ยว คล้ายถูกแต่งแต้มสีสันจนบรรเจิดเพลิดเพลิว